สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มาดูการแต่งยอดนะครับ ดูการแต่งยอดพริก มียอดพริกแบบนี้ วิธีการทำให้เป็นสองง่าม มีเศษออก นี่ตา ออก ต้นหนึ่งเราจะแยกให้เป็นสองต้น ออก การแต่งยอด สู้ๆ คนไทยไกลบ้าน